สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะคะ มาขอเปิดคลิปที่บ้านสวนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนนะคะ เป็นพืชผักสวนครัวที่จุ๋มปลูกไว้นะ จะมืดๆหน่อยเพราะว่านอนเพิ่งตื่น <laughs> สวยไหมคะ ฝั่งนู้นจะเป็นพวกแบบ ไม้ยืนต้น พวกเงาะ พวกทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็กำลังโต มะม่วง มะละกอ เดี๋ยวจะพาไปดูมะละกอนะ มะละกอแบบดกมาก เนี่ยค่ะ สวยไหมจ๊ะ เนี่ยค่ะ มะกรูดก็ออกลูก แล้วก็อันนี้ผักสวนครัว อันนี้กล้วย อุ้ยภูมิใจมากกล้วย อันนี้เราปลูกเองเลยนะ ให้ดูกล้วยก่อน ไม่รู้จะโชว์อะไรก่อนดี อันนี้กล้วย กล้วยหอม นี่มะละกอ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปตำด้วย ปลอดสารพิษของเรา นี่อันนี้ต้นแค ใครไม่แคร์แต่ฉันมีแคร์ อันนี้สะเดา โอ้จุ๋มไม่น่าไปตัดมันเลยไม่งั้นมันโตแล้วนะเนี่ย นี่ต้นแค ในมะม่วง อันนี้อะโวคาโด มะม่วงไอเนี่ย อะโวคาโด แล้วก็นี่จุ๋มจะทำไวน์นี่แหละทุกคน ไวน์ลูกหม่อน เป็นไง สวยไหม นี่ต้นเงาะ ดอกไม้ อันนี้กุหลาบดอกหอมมากเลยนะคะ จุ๋มยังไม่ได้จัดเลยกะว่าก่อนกลับพรุ่งนี้แหละจะทำมัน <laughs> มาเอาอีกแล้วโชว์อีกแล้วมะละกอ <laughs> เนี่ยน้องกุหลาบ สวยไหมจ๊ะเหี่ยวแล้ว ค่ะ อันนี้คือผักกาดหิน ผักกาดหิน โอ้ย เสียดายเนาะ ถ้าแบบอยู่ในกรุงเทพนี่จุ๋มแบบ เพลินเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ก็ไกลเหมือนกันแหละ 4 ชั่วโมงกว่าจะมาถึง คะน้าเขียว เดี๋ยวจุบพาเดินดูต้นไม้นะคะ บวบ <laughs> ค่ะ ว้ายเนี่ยมีลูกเต็มเลยค่ะ ออกดอก สวยไหม นี่ จะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าแสงมันจะหมดแล้วชุมมัวแต่นอน อันนี้ต้นแอปเปิลนะคะ ปลูกไว้ตั้งแต่2 ปีมั้ง น่าจะ2 ปีค่ะ เนี่ย แอปเปิล เนี่ยกล้วยเนี้ยออกครั้งนี้แบบ 1 2 4 เครือเลยค่ะ กล้วยดูสิ นี่เดี๋ยวพาไปดูต้น ทุเรียนนะคะ ทุเรียน โตละท่วมหัวจุ่มละ เนี่ย ปลูกแบบข้างรั้ว สวยเนาะ ดอกมันก็สวยนะ แค่ดอกมันก็สวยแล้วนะ <laughs> นี่ค่ะ ตรงข้างๆรั้วนี่ก็จะปลูกดอกไม้ สวย อยู่กับธรรมชาติค่ะ วันนี้ ขับรถมา 4 ชั่วโมง ได้อยู่กับธรรมชาติ 1 วัน เนี่ยค่ะ มีถั่วด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้มันค่ำแล้ว เดี๋ยวจุ๋มจะพาไปดูนะคะ ถั่วฝักยาว นี่ เห็นไหมคะ ถั่วนะเนี่ย เนี่ย ถั่ว มะเขือ เก็บมะเขือ